สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรุ้งใน Rainbow in the Sky เช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะ รุ้งก็จะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศชนบทในรัฐ Ohio กันค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศสวยมากๆเลยค่ะ ว้าว บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเมือง Millersburg นะคะ น่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวค่ะลุงว่า เพราะว่ามีหลายๆช็อปมากเลย ตึกเก่าๆสลับกับตึกใหม่สไตล์โมเดิร์นนะคะ ดูลงตัวสวยไปอีกแบบค่ะ รัฐ Ohio อินเดียนา และเพนซิลเวเนียนะคะ เป็นรัฐที่มีชุมชนคน Amish อยู่เยอะที่สุดในอเมริกาเลยค่ะ พวกเขาคือกลุ่มคนที่เคร่งศาสนาที่ย้ายมาจากยุโรปค่ะ ซึ่งพวกเขาจะใช้ชีวิตเหมือนเมื่อร้อยกว่าปีก่อนนะคะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั่นก็คือพาหนะของพวกเขาค่ะ และเราเรียกว่าบักกี้ค่ะ พวกเขาจะไม่ใช้รถนะคะ ไม่ใช้โทรศัพท์ ไม่ดูทีวี แล้วก็ไม่ค่อยใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องจักรเยอะค่ะ เพราะพวกเขาเชื่อว่าการใช้เทคโนโลยีนะคะ มันคือการทำร้ายโลกค่ะ ดังนั้นพวกเขาก็เลยพยายามที่จะเกี่ยวข้องกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อโลกให้น้อยที่สุดค่ะ แม้กระทั่งการซักผ้านะคะ ตอนนี้พวกเขาก็ยังซักด้วยมืออยู่เลยค่ะ ซึ่งเราสังเกตง่ายๆ ถ้าบ้านไหนที่เป็นของคน Amish นะคะ เขาจะมีราวตากผ้าอยู่หน้าบ้านค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความเคร่งในการใช้เทคโนโลยีก็จะขึ้นอยู่กับกลุ่มของแต่ละ Amish ด้วยค่ะ ซึ่งจะมีอยู่สองกลุ่มหลักๆนะคะ นั่นก็คือ Amish กับ Mennonite ค่ะ ซึ่งบาง Amish นะคะ จะอนุญาตให้ใช้ไฟฟ้าด้วยค่ะ แต่ไม่เกิน สิบสอง โวลต์ และต้องเป็นพลังงานที่มาจากกังหันลมหรือว่าโซลาร์เซลล์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้าที่มาจากรัฐค่ะ ซึ่งพวกเขาก็ยังสามารถใช้จักรยานไฟฟ้าได้อีกด้วยค่ะ ส่วนแมนโนไนท์นะคะจะไม่ค่อยเคร่งมากเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าร่วมอยู่อาศัยกับชุมชนคนแมนโนไนท์นะคะ ก็สามารถเข้าได้ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณทำผิดกฎเพียงหนึ่งข้อนะคะ คุณจะโดนขับออกจากกลุ่มทันทีโดยไม่มีโอกาสที่สองให้ค่ะ คน Amish นะคะจะอยู่ในบ้านหลังใหญ่ค่ะ แล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวขยายเหมือนคนเอเชียเลยค่ะ แล้วบ้านแต่ละหลังก็จะมีการเลี้ยงม้าด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ม้าในการลากรถ และก็ทำฟาร์มค่ะ และพวกเขาก็ยังตัดเสื้อผ้าใช้เองด้วยนะคะ ด้วยแบบแล้วก็ดีไซน์เดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าพวกเขาไม่อยากจะดูแตกต่าง หรือว่าถูกมองว่าโชว์ความร่ำรวยของแต่ละครอบครัวออกมาค่ะ ดูบ้านหลังนี้สิคะ สวยมากเลยค่ะ สนามหญ้าก็กว้างด้วย เมืองนี้เป็นเมืองที่สวยแล้วก็สงบร่มรื่นดีนะคะ ลุงว่า มีระดับสูงต่ำจากเนินเขาด้วยค่ะ อย่างหนึ่งที่ลุงชอบมากเกี่ยวกับการอาศัยอยู่ตามชนบทนะคะ ก็คือบ้านแต่ละหลังเขาจะมีสนามหญ้ากว้างมากเลยค่ะ ซึ่งถ้าเป็นบ้านตามเขตเมืองนะคะ จะไม่ค่อยมีแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูคลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ